สวัสดีครับผมวันนี้จะมาเล่น เกมฟุตบอลลีกของโลก อยู่กับผมเหมือนเดิมครับ The Oking VZ เพิ่งลงโบเกซากาได้มาอันนี้เอง เกมนี้อาจจะเก่าแล้วก็ได้คนอาจจะไม่ดูก็ได้นะครับ แต่ว่าผมก็ลงเพราะผมชอบเล่นเกมนี้ ดูนี่ผมก็เล่น อันนี้ไว้นะครับ อืมเราจะลอง จะมาเล่นแบบยิงจุดโทษกันนะครับ มันมันมัน เอาเป็นนี่เราจะเอาทีมอัสตันวิลล่า แล้วกัน อืมอัสตันวิลล่าเจอกับอเมริกา เม็กซิโกครับ ไปเริ่มกัน ยิงแบบจุดโทษเลยนะ อืมอืมอืม ดาบมังกรหยก นี่ครับตอนเรายิงกันก่อนเลย ขอเลือก ตรงกลางแบบ เอ้ยนึกว่าไปกระโดดขวาจะมียากขึ้นต้องสุ่มทางครับ ซ้ายเถอะซ้ายเถอะซ้าย โอ้ยิงยิงตรงเหมือนกัน ได้นะขอยิงกลับมั่ง ซ้ายแบบเลี่ยๆครับ เออเอ้ย เข้าแล้วฮัสกาย ใครจะรับได้ มันสุ่มทางยากครับ โอ้โหยิงตรงตัว อืม ขอตรงมั่งนะ อีเข้าเหมือนกัน เสมอกันแน่นอนซ้ายซ้ายซ้ายเรา เฮ้ยโอ้เข้าแบบมุมอีก อืม อืม แบตจะหมดแล้ว ลงแป๊บ เดียวเออเข้าไปแบบลูกแบบ ขอลอง ขอลองทางนี้โอ้ อืมแบตเท่าไหร่สิบห้า ขอเถอะขอ yes ไม่เข้าไม่เข้าซ้ายเถอะซ้าย โอ้เล่นลูกตรงครับ กันอีก ขอซ้ายมือหน่อยนะ เอ้ย โอ้มันต้องยิงตรงแน่นอน ชอบยิงตรงใช่ไหมล่ะ โอ้โหย ยิงสวย เฮ้ยปัดได้สิสวย โอ้ย สวยแล้วไง ไม่เข้าครับ อันนี้ครับ จะเดาทางเอง นี่ ขอเบาๆครับ จี๊ดหน่อยโอ้โห ถูก ขวาขวาชัวร์ ขวาโอ้เล่นซ้ายเล่นตรงข้ามอีกแล้ว โมโหแล้วนะ ขอเลียด อุ้ย ไม่เข้า ตรงแน่นอน มันต้องเป็นตรงเลยตรงตรง โอ้โห ปวดหัวว่ะ เมื่อไหร่มันจะชนะมันได้สักที ขวาแน่นอนขวาขวาขวา เอ้ยชนะผู้ชนะคือเราครับเย็ดโด สิบเก้า ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมนะครับ